บ่หนาวหลายครับแม่ขอนแก่น โนนศิลาครับ รู้สึกฮ้อนหรือข่อยสิไข้หึ แต่เสียงบ่เปลี่ยน แสดงว่าข่อยยังบ่ทันไข้ แต่ข่อยรู้สึกว่าฮ้อน <coughs> โอ้ย เพลงลิขสิทธิ์ บ่ไปดอก สนามคับแคบพี่น้องเอ้ย รถหมอลำก็เต็มเดิ่นวัดเบิดแล้ว เฉพาะรถหมอลำ วันนี้ซ้อมีงานหนองบัวลำภูก่อนจ้า ซ้อมีงานหนองบัวก่อน สวัสดีแม่ตุ้มติ๋มครับ สวัสดี 200 ท่านครับ มาก่อนนั่งหน้า มาซ้านั่งหลัง บ่มาบ่ได้เบิ่ง บ่มาบ่ได้ม่วน ซ้อไปงานหนองบัวก่อน เพิ่นว่า แฟนมิตรหมอแคน แฟนหมอลำเพิ่นว่า เอฟซีซ้อว่า มื้อนี้ลาวสิมาจกตาให้พี่น้องทางโนนศิลาได้กรี๊ดจนตาสวด ให้พี่น้องเบิ่งไลฟ์สดทางบ้านได้ฉีกหมอนขาด อยู่ที่โนนศิลา แม่นหยัง บ่จัก ได้หยังกินแลงมื้อนี้แม่ลาด พาเฮ็ดแซ่บนัวครัวแม่ลาด เสนอนิทานในท้องเรื่อง อ่อมไก่ใส่บักฟักครับ บ่าวนนท์เพิ่งได้เข้ามาเบิ่ง ไหว้พระแล้วก็เดินสายเฮ็ดบุญ แม่แหม่มผ่องศรี สวัสดีแม่แหม่มด้วยนะครับ สวัสดีวันตรุษจีนครับ ยังบ่ได้อั่งเปานำแม่แหม่มเลย ได้บุญหลายๆ เด้อ แบ่งให้ข่อยนำแหน่บุญ อยากได้ครับ บุญหลายสายยาว บุญบุญนี้บ่มีไผปันแจก เพิ่นว่าบ่ได้แหกออกได้คือไม้ดอกผ่ากลาง บุญบุญนี้บ่แม่นโตคังย่าง บ่เป็นโตคือช้าง ผู้ใดสร้างผู้นั้นสิเห็น สวัสดีสุรินทร์ครับ สุรินทร์พ้อกันเด้อครับ อำเภอจอมพระ วันที่ 23 ครับ มื้อนี้แม่รัฐพาเฮ็ดแกงอ่อมไก่ใส่ฟักสูตรอีสานแซ่บๆ ใส่ปลาร้าลืออำนาจ เอามาแต่ลืออำนาจ มื้อลำฝนตกฮ่ำ อีแม่เอามาฝาก ใส่ปลาร้าตอนพี่น้อง ใส่ปลาร้าตอน ปลาร้าแซ่บ ปลาแดกนัว ปลาร้าคู่ครัวใจเกินร้อย มาทางลืออำนาจ สวัสดีแม่เครือวันครับ คุณยายนางว่า หนาวก็ห่มผ้าเด้อ สวัสดีวันตรุษจีนบ่าวนนท์ สวัสดียายนางด้วยครับ มื้ออื่นอยู่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์เด้อบ่าวนนท์ มื้ออื่นเฮาห้วยเม็กติ บ่แม่นสมเด็จบ่
จักแล้ว
ข่อยบ่ได้เบิ่งในห้วยเม็กนี่ล่ะพี่น้องเนาะ น่าสิแม่นห้วยเม็ก บ่าวนนท์บ่ได้เบิ่งอันรายละเอียด สวัสดีแม่พิมพร จ้าบ่าวนนท์ เดี๋ยวแม่จะให้บ่าวนนท์ โอ้ มากอดดูแม่ เป็นตาซื่นใจแท้ มื้อนี้พื้นที่ก็จำกัด เอาไว้ จำกัด เว้าลิ้นพันกันแล้ว ว่าแต่สิได้อั่งเปา ลิ้นข่อยพันกันโลด พื้นที่มีจำกัดครับ บรรจุคนได้เต็มที่ ยัดเยียดเสียดสีกัน 2,000 บ่ฮอดดอก ประมาณ 1,800 1,500 นี่ก็เต็มใส่ง่าย เต็มอะยะ เต็มซักลากแล้วพี่น้อง สนามส่ำนี้เนาะ อันนะครับ ผู้มาทีหลังคือสิได้ฟ้อนอยู่พุ้นละนะ ฮั้ววัดนะ บ้านเจ้าภาพอยู่ฝั่งตรงข้ามกับฮั้ววัด อยู่ติดวัดเลยนะ บ้านเจ้าภาพ เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต เจ้าภาพบุญหลายสายยาว เจ้าภาพเพิ่นมั่งเพิ่นมี จ้างใจเกินร้อย พร้อมกับซอแอนอรดีมาให้พี่น้องได้เบิ่งสอดแจ้ง เฮงๆ รวยๆ จ้ามื้อนี้ สาธุครับ ให้ผู้ข้ารวยไปหน้าแน่เถาะ คือพี่น้องเพิ่นว่า กาฬสินธุ์บ้านข่อย ลาบงัวตัวนี้แม่ต้อย มื้ออื่นลาบงัวถ่าเด้อ สวัสดีแม่พรทิพย์ครับ แม่วันธนาครับ ออกจากจอมพระจักโล บ่าวนนท์ แม่สมหวัง แม่ต้องไปถึงหน้างานก่อนเด้อ บ่าวนนท์จังสิฮู้ บ่าวนนท์บ่ฮู้ ทุกอย่างต้องไปถึงหน้างานก่อนครับ งานฟรีบ่ เก็บบัตรบ่ สนามเป็นจั่งใด หม่องจอดรถมีบ่นี่ บ่าวนนท์ต้องไปถึงสนามงาน หน้างานก่อนจังสิฮู้ครับ มื้อนี้หม่องจอดรถบ่มีเด้อพี่น้อง พี่น้องมาทีหลังนี่ 2 โล บ่าวนนท์คิดว่ารถจะต้องจอดยาวไปฮอด 2 โลเลย เพราะว่ามันเป็นเลนน้อยๆ ซอยเข้าบ้านเพิ่นแหมพี่น้องนะครับ บ่แม่นถนนใหญ่ ถนนที่สวนกันได้เนาะ เป็นถนนคอนกรีตขององค์การ